ครับเดี๋ยวเราไปบินโดรนกันครั้งแรก บินครั้งแรกครับ <laughs> เดี๋ยวนะ ขึ้นเลยเนาะ ไปไปนี่ใช่ไหมครับ ขึ้นนี่ลองดูนะครับเดี๋ยวเรา ลองดูลองดู เอาแล้วนะ ไปแล้วนะครับ เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ไปไหน <laughs> ไปใหญ่เลย หายไปเลยตัดสัญญาณไปเลย <laughs> จบ <laughs> เอ้ย จบเลย ลมมันแรงครับ มันมันมันเบาไป ลมมันไป ดึงไม่กลับ
ดู
จบ
ดูดูรูปสิดูกล้อง
ล่าสุดมันให้ไหม ไม่ให้ด้วยแต่ยังไม่ได้อัด ดึงไม่กลับเลย ลมมันแรง ก็ ไปแล้ว <laughs> เสียโดรนไปคันหนึ่งครับ <laughs> ลำเสียโดรนไปลำหนึ่ง ลมมันแรงครับไปเลย โอ้โหน่าเสียดายเหลือแค่รีโมทกลับบ้าน <laughs> ก็เอาละครับก็นี่บรรยากาศ เสียดายมาก ครับนี่แหละครับก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอ่อเราตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอจอมบึงนะครับแล้วเรา เราได้มาดู ที่ นะครับก็ดูบรรยากาศหลังหลังฝนตกนิดนึงฟ้ากำลังเปิดแล้วก็ เราก็จะได้บรรยากาศนิดนึงแต่ว่าก็กำลังมาอีกแล้วครับละละลอกใหม่ฝนละลอกใหม่กำลังมา ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราจะเก็บภาพนิดนึงแล้วเราจะกลับกัน ก็น่าเสียดาย โดรนเรา <laughs> ไปกับสายลมซะแล้วนะครับโอ้ยเสียดายมากแล้วก็ เป็นประสบการณ์ อ่ะไม่ได้ก็เราก็ดูจาก บรรยากาศตรงนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น อะไรนะ บึงนะครับเป็นเป็นเป็น เป็นบึงเนาะที่เขาขุดไว้เพื่อจะทำโครงการอย่างที่ว่า แต่ก็ไม่ได้ใช้งานแล้วแล้วก็ มีการปรับสภาพพื้นที่ ผิวของ พื้นที่ได้สวยงามมากครับแล้วก็ ถ้าเรามาเนี่ย เราก็มา เติมส่วนที่ขาดได้อีกนิดหน่อยก็ ดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยชอบชอบตรงภูเขาเนี่ย ตามแนวเขาเนี่ย ที่ตรงนี้จะติด ทั้งแถบเลยเราจะได้เขาลูกหนึ่งเลย วิวเขาลูกนี้ แล้วก็ห่างจากอำเภอ เอ่อจอมบึงเนี่ยก็ไม่ไม่ไม่ ไม่กี่นาทีสิบนาทีได้ ก็ถึง ครับแล้วก็ ถือว่าไม่ไม่ไกลจากพื้นที่ชุมชน ห่างจาก จังหวัดราชบุรีแค่ประมาณสักครึ่งชั่วโมงครับ มันต้องข้ามข้ามเขตนี้ไป
ข้ามยอดไม้นี้ไปเลย อ่า
เพราะว่าเราบินเราบินจากจากเกาะนั้นนะครับเราบินจากเกาะนั้นโอ้ภาพสวยมาก บินจากเกาะนั้น ขึ้นสูง ครับ เลย
ผ่านยอดไม้นี่
ผ่านยอดไม้แน่นอน ปุ๊บน่าจะช่วงโน้นครับ อืม
อ้าว
เดี๋ยวลองไปตามดู สวัสดีครับนี่แหละครับ เป็นบรรยากาศที่ เรากำลังตามหาโดรนนะครับซึ่งบินจากเกาะตรงกลางโน้นนะครับเกาะตรงกลางตรงโน้นนะครับ บินขึ้นได้ประมาณยี่สิบเมตร ลมก็พัดผ่านพาข้าม ผมว่าน่าจะข้าม ต้นไม้ต้นนี้ไปนะครับเป็นเขตถนนด้านโน้นและเดี๋ยวเราจะ ลองไปสุ่มหาดูครับ เพราะว่า ถ้ากลับไปไม่ได้โดรนเนี่ย โดนเมียด่าแน่ <laughs> ที่สำคัญ <laughs> โอเค <laughs> วันนี้ถ้าเราไม่ได้โดรนคืนเนี่ย เราต้องโดนแน่ๆ <laughs> ไม่ได้โดรนต้องโดนครับ <laughs> ครับ ผมผมผ่านมาเจอศาลที่ ที่ตรงข้ามกับที่ที่เรามาดูเนี่ยนะครับ แล้วก็จะ เข้าไปขอ เอ่อให้ท่านช่วยอีกแรงหนึ่งเพื่อที่จะได้โดรนกลับมานะครับ สาธุสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลปู่สิงขอนปู่ เขียน ช่วยลูกให้เจอโดรนที่หายไปด้วยเถอะครับ สาธุ ตอนนี้เราบนบานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ไปดูอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้เจอไหม เดี๋ยวไปเจอกันครับ ครับ ตอนนี้เราก็ได้เปิดทาง เอ่อโดยการขอ หลวงปู่ข้างทางแล้วนะครับ ว่าจะขอให้เจอ <laughs> โดรน เราก็เดินดูครับ ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็วันนี้แหละครับ เราจะได้โดรนคืนแน่นอน มา มาตรงนี้เนาะ ทิว ทิวไม้นี้ ข้ามมานี่ น่าจะอยู่ช่วง โซนนี้ครับ เดี๋ยวลองดู ครับ ก็ พอสมควรครับ ตอนนี้ก็ จะค่ำแล้ว <laughs> ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วครับ คงจะต้องถอดใจแล้วครับ ตอนนี้ ทุ่งสับปะรดนี่เราก็หากันทั่วแล้ว ไม่มา ไม่มี อย่างนี้ก็ กลับไปก็เตรียมตัวโดรนครับ เตรียมตัวโดรน ถ้าหาโดรนไม่เจอก็เตรียมตัวโดรน โดนแน่ๆ อุ้ย แตน <laughs> โอเคนะครับ ไป ก็ไว้โอกาสหน้า เดี๋ยวถ้าแวะมาสวนผึ้ง แวะมาราชบุรีก็ เดี๋ยวจะมาหาใหม่ <laughs> นี่นะครับ บรรยากาศในการหาโดรนนะครับ เป็นหลักฐานไว้ให้ ภรรยาสุดสวยดูนะครับ อืม ตรงนี้ดูยัง แนวนี้ แนวนี้มานี้ แนวทิวไม้ตรงนี้ มีไหม อืม แนวถนนไม่มี โอเคครับ ก็ สมควรแล้ว ที่โดน <laughs>